เรื่องนี้ทุกคนรอใส่ใจบอสบิ๊กเพิ่นโพสต์แล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นแล้วมื้ออื่นแล้วเพิ่นจะไปขึ้นศาลคดีที่ดินอยู่ยโส บอสบิ๊กโพสต์ว่ามื้ออื่นแล้วฟ้ามีตานำเสนอรายการฟ้ามีตาว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง แค่นี้แม่ๆก็สิรู้แล้วเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แม่ๆ เอฟ ซี รอใส่ใจ แต่ว่ามื้อนี้ทางนั้นก็สมบัติสมนวนบักอย่างคักเออ โพสต์ไลน์มาตั้งแต่สมัยเขาคลอดออกมาใหม่ๆพู้น ปานว่าเพิ่นเป็นอั่นพ่อเขารู้จักว่าเขาอั่นเกิดมาดิ้นแนวแนวจักเทื่อไห้จักเทื่อ อื้อ บ่เว้าหลายดอก เว้าหาตั้งแต่ไทเฮานี่ล่ะ บอสบิ๊กเพิ่นโพสต์ เออ เอาอันโพสต์บอสบิ๊กมาให้เบิ่งซื่อๆดอกแม่ๆ พลาบ่ได้มาโดนคักแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังโดนหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ อันนั้นแหมพี่น้องดีใจนำบอสบิ๊กล่วงหน้าก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ